ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวย ช่องเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องช่องเทนพารวยนี่ก็ช่องไม้กะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมา วัดคูบาบ้านโนนเนาะค่ะพี่น้องมาตามแนวทางเนาะค่ะ งวดนี้ก็เขาบนเขาล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ0507เลยเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้แอดก็ได้มาติดตามแนวทางต่องวดให้ พี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะว่า ครูบาบ้านโนนสิมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะกลับไปรับชมรับฟัง จากครูบาบ้านโนนเลยค่ะพี่น้องว่าสิมีแนวฝากตัวใดเนาะค่ะพี่น้องไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นมัสการค่ะ
<coughs> เลขติดมันบ่เคยรู้จักเทื่อเด้เลขติด
แม่นอยู่ค่ะ เลขติดบ่หลุดจักเที่ย
เด่น
เลขติดนี่มางวดบนสองโตเห็นบ่ค่ะสองโตหรือสามโตบางงวด
ส่วนมากมันก็ สิมาส่วนมากก็สิมาแค่ตัวเดียว ลางเทื่อก็ติดสองลางเทื่อก็มานำกัน
งวดออก597น่ะติดสองบ่แม่นบ่ค่ะ
ติดสองตัว
ค่ะ
นี่เลขเด่นเลขตามสูตร
ค่ะ
อันนี้สิมาสูตรเก่าที่มันเข้างวดคือเมื่อกี้นี่
เอาจับสูตรก่อนเลยเนาะค่ะเนาะ ที่เขางวดที่ผ่านมาเนาะ
พอสิบตัดเด้ จับให้ก้อนเก้าคู่
เอาเต็มเลยค่ะ เอาให้แบบ แฟนคลับเพิ่นไปเลือกเล่นเอาเนาะค่ะ เดี๋ยวคันอาจารย์มาคู่ใดก็จังเน้นจังซี้นะคะ ถ้าสุดเต็มสิได้เก้าคู่บ่ค่ะ
แม่น เลขเก้าคู่
อ๋อ ค่ะ ชุดเต็มเป็นเก้าคู่ บนล่างนะคะเนาะ
ส่วนมากมันจะออกล่างเด้
ส่วนมากเป็นล่างบ่ค่ะ
แม่น
โอ้แม่นงวดที่ผ่านมากับเขา07เนาะ
ส่วนมากมันจะมาล่าง
อ๋อ ในงวดที่ผ่านมานี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะ ทั้ง 07ทั้ง50แตกบนล่างตัวนี้
แม่
ค่ะ
เดี๋ยว
แล้วงวดนี้ ผู้บาซีนวิ่งตัวใดคะคะแม่นวิ่ง
วิ่ง8
วิ่ง8มาค่ะงวดนี้
แม่น
โอ้เลขมา8
วิ่ง8ตัวเดียว
วิ่ง8ตัวเดียวนะคะ ครูบาบ่เน้นให้บ่คะงวดนี้ บ่เน้นให้บ่คะ
ที่ครูบา
ตัวมัก นะคะปากกาแดงก็ได้
ตัวนิ่นของครูบามันสีนิ่นตัวนี้ เลขครูบามักได้ล่ะ
อืมค่ะ โอ้มาสองคู่นี้นะคะเนาะ
แม่น
อืม ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะเนาะนี่
อันนี้สุดเต็มสุดเก้าสุดอันนี้คันนั่นก็
ค่ะ
ส่วนมากมันจะออกล่างเด้อ
ส่วนมากสิเป็นล่างนะคะเนาะ
แม่น
อืม
นี่ตามสูตรที่เฮ็ดมามันจะออกล่างหลายกว่าบน
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวให้เบิ่งกันนะคะ
เพราะบนนี่มันนั่นหากมา3งวด
บนมาจากงวดติดค่ะอ๋ออันนี้คือสถิติออกล่างเนาะค่ะ
แม่น
อันนี้สถิติออกบน
ออกบน 3งวด
อ๋อ ออกบนเพิ่งมา3งวดแสดงว่าชุดเต็มนี่เฮาซื้อตารางก็ได้เนาะหรือว่าเพิ่นอยากซื้อบนก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ก็แล้วแต่ หามันบางทีมันก็สิเป็นแนวนี้ก็ได้นี่
อ๋อทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะ
บางทีอาจสิเข้าทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อแต่ว่าเลขงวดนี้ได้ เลขติดนี่ได้890นะคะเนาะ
890แต่ว่า890นี่มันบ่มานำกัน
อ๋อคือว่าเลขติดสามตัวนี้สิบ่มานำกัน
แม่น
อ๋อค่ะ
มันสิบ่มานำกันบาดนี้
ค่ะ
ถ้าติดนี่ก็ตัดออกไปเลยนี่
อ๋ออ๋อบอกง่ายๆค่ะแม่นว่า889จังซี่ก็ว่าบ่มานำกันเฮาก็ตัดออกได้
แม่น
นะคะแล้วก็80 ก็บ่มานำกันเฮาก็ตัดออกได้
80 แม่น
อ๋อค่ะ
ก็แต่ผู้สิมักนะบ่ตัดออกกันแล้วแต่สิเอา
อ๋อค่ะแล้วแต่เพิ่นสิเลือกเอาเนาะค่ะเนาะ
เพราะมันก็บ่สามารถที่นั่นได้ระบุได้
ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆติด8ไว้
ติด8เนาะค่ะเนาะ อืม
เพราะว่าถ้าติด8มันสิเหลือตัวเดียว
คือ1คือ81เลยค่ะคันเหลือเนาะค่ะเนาะ
81แม่น
อืม
อันเดียว แต่ว่าเลขอัน ครูบาอีกสูตรนึงที่ครูบาเฮ็ดไว้นะมัน
ค่ะ
ตัวไหนวะ แต่ว่านั้นมันเลข <coughs> เอา บ่ได้อยู่เล่มนี้ด้วย
<laughs> สูตรหลายแม่นบ่คะ สูตรหลายหาบ่พ้อ
อันนี้เลขตัวคำนวณที่จับคู่กัน4คู่มันสิมีตัวนี้
ค่ะ อีกสูตรหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
แม่น59 83มันก็81 มันจะได้แค่นี้แหละอีกตัวนึงมันก็71คือเก่า
โอ้อันอีกสูตรหนึ่งได้ประกบออกมาแล้วได้ประมาณนี้แม่นบ่ค่ะอีกสูตรหนึ่งอ๋อมีสี่คู่นะคะอีกสูตร
แม่น มี 4คู่
ก็คือว่าสองสูตรเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเพื่อมัก
แต่ว่าสูตรนี้มันบ่มี95นี่สูตรนี้
อ๋อค่ะ
แต่สูตรตัวนี้มันมี95 59
ค่ะ แต่ว่าครูบาเลือกเล่นสูตรนี้แม่นบ่ค่ะสูตรแรกแม่นบ่ค่ะ
พอสูตรนี้มันจะเข้าดู
อ๋อสูตรนี้เขาดู
พวกมันมาโซนกันตัวนี้นี่
โอ้ชนกันคือ81กับ71
แม่นแต่ว่าเลขครูบามันเด่น8
ค่ะก็เลยมัก81แห้งเนาะค่ะเนาะ
พอเลขติดนี่มันสิมีแค่89นี่เด้
อืม
789นี่
ค่ะ
กันบอกมา ว่าสามคู่นี่แหละนี่ครับ71นี่มันมา7แล้วผู้ใดบ่มากก็ตัดทิ่มแล้วเด้อ นี่
<laughs> คิดทิมเลยบ่ค่ะ
71 นี่ ซุมหมู่นี่ตัดทิ่มโลดนี่
อ๋อ61นี่มาได้อยู่แม่นบ่ค่ะ61
61คันมาได้ก็จะเตะมาเป็นล่างเดี๋ยวนี้
อ๋อมาเป็นล่างเนาะ
แต่ว่าครูบาเขาว่ามั่นใจจะออกล่างหลายกว่าบน
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวให้เบิ่งกันเนาะค่ะ
เพราะบนนี่มันนั่นหากมา3งวด
บนมาจากงวดติดค่ะอ๋ออันนี้คือสถิติออกล่างเนาะค่ะ
แม่น
อันนี้สถิติออกบน
เอาบนออกบน 3งวด
อ๋อ ออกบนเพิ่งมาสามงวดแสดงว่าชุดเต็มนี่เฮาซื้อตารางก็ได้เนาะซั่นหรือว่าเพิ่นอยากซื้อบนก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ก็แล้วแต่ มันบางทีมันก็สิเป็นแนวนี้ก็ได้นี่
อ๋อออกทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะ
บางทีอาจสิเข้าทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อแต่ว่าเลขงวดนี้ได้ เลขติดนี่ได้890นะคะเนาะ
890แต่ว่า890นี่มันบ่มานำกัน
อ๋อคือว่าเลขติดสามตัวนี้สิบ่มานำกัน
แม่น
อ๋อค่ะ
มันสิบ่มานำกันบาดนี้
ค่ะ
ถ้าติดนี่ก็ตัดออกไปเลยนี่
อ๋ออ๋อบอกง่ายๆค่ะแม่นว่า889จั่งซี้ก็ว่าบ่มานำกันเราก็ตัดออกได้
แม่น
นะคะแล้วก็80 ก็บ่มานำกันเราก็ตัดออกได้
80 แม่น
อ๋อค่ะ
ก็แต่ผู้สิมักนะบ่ตัดออกกันแล้วแต่สิเอา
อ๋อค่ะแล้วแต่สิเพิ่นสิเลือกเอาเนาะค่ะเนาะ
เพราะมันก็บ่สามารถที่นั่นได้ระบุได้
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆติด8ไว้
ติด8เนาะค่ะเนาะ อืม
เพราะว่าถ้าติด8มันสิเหลือตัวเดียว
คือ1คือ81เลยค่ะคันเหลือเนาะค่ะเนาะ
81แม่น
อืม
อันเดียว แต่ว่าเลขอัน ครูบาอีกสูตรนึงที่ครูบาเฮ็ดไว้นะมัน
ค่ะ
ตัวไหนวะ แต่ว่านั้นมันเลข <coughs> เอา บ่ได้อยู่เล่มนี้ด้วย
<laughs> สูตรลายแม่นบ่ค่ะ สูตรลายหาบ่พอ
อันนี้เลขตัวคำนวณที่จับคู่กัน4คู่มันสิมีตัวนี้
ค่ะ อีกสูตรหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
แม่น59 83มันก็81มันจะได้แค่นี้แหละอีกตัวนึงมันก็71คือเก่า
โอ้อันอีกสูตรหนึ่งได้ประกบออกมาแล้วได้ประมาณนี้แม่นบ่ค่ะอีกสูตรหนึ่งอ๋อมีสี่คู่นะคะอีกสูตร
แม่น มี 4คู่
ก็คือว่าสองสูตรเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเพื่อมัก
แต่ว่าสูตรนี้มันบ่มี95นี่สูตรนี้
อ๋อค่ะ
แต่สูตรตัวนี้มันมี95 59
ค่ะ แต่ว่าครูบาเลือกเล่นสูตรนี้แม่นบ่ค่ะสูตรแรกแม่นบ่ค่ะ
พอสูตรนี้มันจะเข้าดู
อ๋อสูตรนี้เขาดู
พวกมันมาโซนกันตัวนี้นี่
โอ้ชนกันคือ81กับ71
แม่นแต่ว่าเลขครูบามันเด่น8
ค่ะก็เลยมัก81แฮงเนาะค่ะเนาะ
พอเลขติดนี่มันสิมีแค่89นี่เด้
อืม
789นี่
ค่ะ
คันบ่มา ก็สามคู่นี่แหละนี่เอา71นี่มันมา7แล้วผู้ใดบ่มากก็ตัดทิ่มเอาเด้อ นี่
<laughs> คิดทิมเลยบ่ค่ะ
71 นี่ ซุมหมู่นี่ตัดทิ่มโลดนี่
อ๋อ61นี่มาได้อยู่แม่นบ่ค่ะ61
61คันมาได้ก็จะติมาเป็นล่างเดี๋ยวนี้
อ๋อมาเป็นล่างเนาะ
แต่ว่าครูบาเขาว่ามั่นใจตัว81พี่ล่าง
มั่นใจ81 นะคะเนาะ
แม่
อ๋อชุดนี้คันตัดคือตัดแค่17แม่นบ่ค่ะชุดสองนี่
แม่นเพราะมัน
83 มีสิทธิ์มาแม่นบ่ค่ะนี่
61 มี
8อ๋อเพราะว่าติด8เนาะ ค่ะ
แต่ว่าผู้ใดมักคู่ใดก็จับเอา เลือกเอา
ค่ะ เลือกเอาเนาะค่ะเนาะ
ผู้ใดบ่มักคู่ใดนี่ก็ เอาตัวเด่น
ตัวเด่นไปจับคู่เองนะคะเนาะ
แม่น แต่ของครูบาว่าดับศูนย์เนี่ยงวด
อืมวันนี้ดับศูนย์
เนี่ย งวดที่หันก็ดับศูนย์
แต่ว่าผันมาทั้งบนทั้งล่าง
งวด ตัดทีมมองอีกมันสิเหลือแต่8กับ9อะไรบาดนี้
<laughs> เหลือ8กับ9บัด ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะผู้ใดมักชุดเต็มก็เอาชุดเต็มไปเบิ่งนะคะผู้ใดตัดเก่งนะคะก็เอาไปตัดออกได้นะคะเนาะ ครูบาเพิ่นตัดให้แล้วนะคะ เพิ่นมักสุดๆคือ81นะคะเนาะ เพิ่นว่าสิเป็นล่างนะคะเนาะ81ล่างนะคะ สูตรของเพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นเน้นไปที่เลขล่างนะคะ ส่วนมากนะคะ บนนะคะ โดนๆเทื่อสิมานะคะ แต่ส่วนมากสูตรจะมานะคะ มากคือมาล่างอย่างเดียวนะคะเนาะ
เดี๋ยวไปครับพร้อมได้ บ่ได้หาหลักสิบไว้ให้ได้
โอ้ ไปกลับนำเนาะค่ะเนาะ
แม่น เพราะว่าแค่เอามาประกบกันหั้นนะ
อ๋อ แค่เอามาประกบกัน คือบ่ได้หาหลักสิบหลักหน่วยให้เนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ ค่ะ พี่น้องไปกลับนำเด้อค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะเนาะ อัน
เนาะค่ะพี่น้อง ก็เลขของครูบาเนาะค่ะ มีเก้าคู่เนาะค่ะพี่น้อง ติด 8 9 0 เด่น 8 1 วิ่ง 8 เนาะค่ะ ชุดแรกเนาะค่ะพี่น้อง มี 69 60 61 เนาะค่ะพี่น้อง 79 70 71 เนาะค่ะ 89 80 81 เนาะค่ะ ที่ตัวที่ว่าเอาปากกาแดงตัดนั่นคือปู่เพิ่นตัดออกเนาะค่ะ ตัววงกลมนี่คือตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ อยากได้ใช้ชุดเต็มหรืออยากได้ชุดเต็ม จัดชุดเต็มก็จัดไปเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าครูบาเราก็วงกลมให้เนาะค่ะ พี่น้องก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ 59 เนาะค่ะ 83 แล้วก็ 81 เนาะค่ะ ที่ปู่วงกลมให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง ปู่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะ งวดที่แล้วของปู่กับเขาเนาะค่ะ ล่างบนเนาะค่ะ 0705 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านก็ก่อนจะลงทุนก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะ ก็ FC ท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ จากช่องคองพารวย ช่องเทนพารวยเนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ